มันก็สิไปอย่างซี่แหละครับ ถ้าท่านไม่ตัดสินใจทำอะไร ตัดสินใจที่ละครับ ตัดงบทั้งหมด เอาเงินไปซื้อวัคซีน ถ้าเฮ็ดบ่ได้ไปบอกทักษิณให้เราสั่งมาให้ เจ้าก็ว่าเจ้าสั่งได้สั่งได้หูขี่กูนี่ มันบ่เข้าท่าครับ เห็นแล้วมันบ่ไปไปใส่มาใส่อยู่คือเก่าครับแม่นสินอกดาวลอยเถื่อมันก็คือเก่าพอเจ้าเฮ็ดหยังบ่เปลี่ยนเลยตอนนี้ มีแต่บริวารเฒ่าๆยางซี่หน้าซี่หลัง หวังผลประโยชน์ พอแล้วล่ะครับพอแล้วเงินนั่นมาเบิ่งหมู่เขาสิตายอยู่นี่ เขาอยู่จังไดเขากินจังไดเดี๋ยวนี้ประเทศไทยเนี่ยบ่เห็นอนาคตแม้แต่ผมระดับ เป็นนักร้องเนี่ยผมก็แนมบ่เห็นว่าผมสิเฮ็ดหยังต่อไป หลายๆคนครับวงการบันเทิง วงการนักร้อง วงการศิลปิน ที่เขามีความคิดแนวเดียวกับผม จากพวกที่เคยเป่าลูกหวีดครับ เป่าลูกหวีดต่อต้านให้ท่านนายกเป็นนายก เดี๋ยวนี้กลับใจครับ เพราะว่าความจริงที่เขาได้รับผลกระทบที่เขาได้รับ